สี่ กล้องวิดีโอสี่สิบเจ็ดนาที
เหรอเนี่ยแหละประมาณนี้แต่ว่าถ้ามากรุ๊ปใหญ่ก็ชั่วโมงหนึ่งอ่ะพี่
ใช่
พี่ปิด
<coughs> เออ
อ๋อ เมื่อกี้ค่าของให้เขาค่ะเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเบอร์อาจารย์เอ็มออนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รู้สึกเดี๋ยวนะ
ในเพจก็มีติดต่อทางเพจก็ได้
เดี๋ยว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 
เออดูตรงเพจก็ได้
เดี๋ยวอาจารย์เคยเคยดิวไว้ครั้งหนึ่งเมื่อก่อน จะมีน้องผู้ชายเป็นไกด์น้องผู้ชายที่จะเป็นนิ่มๆหน่อย
อุ้ย
ไปปิด ไอวาน
ตุ๊ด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 
กลับวะกลับกุฏิเลยนะ
นี่ไงอาจารย์เอ็มออนวัดหนองโพ
ใช่ค่ะ
ลงท้ายที่ศูนย์เจ็ด เจ็ดสองศูนย์เจ็ด ไปหลวงพี่ไปหาพระอาจารย์สมภพ
ไปเจมส์คอนขอบคุณมาก
หนูอยู่ก่อนนะ อนุโมทนานะหนู
อ๋อ
ไปไง
<coughs> เออนี่เกวียนเจอ
ถึงปะ
นอกจากตำรับยารักษา
เออ
เกวียนเกวียนเกวียน
โรค ที่เป็นที่เลื่องลือแล้ว
ไอ้หนูส้ม หนูส้ม
น้ำพุทธมนต์ของหลวงพ่อเดิม ก็เป็นหนึ่งยารักษาโรคทั้งกายและทั้งใจ ด้วยพุทธคุณด้านต่างๆทั้งปัดเป่าเพศภัยสิ่งอัปมงคลอันตราย ภัยพิบัติต่างๆได้สารพัด
เรียน แหล่งเรียนรู้
ใช่ใช่ใช่หลวงพี่ถ่ายได้ดิ เดี๋ยวผมถ่ายรูปนี้ไปให้ก็ได้
เออใช่ พิพิธภัณฑ์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพตำบลหนองโพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์โอ้อยู่อยู่ตาคลี สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจัง อิติอรหังสุขโตพุทธพโลหลวงพ่อเดิมนามเตอาจริโยเม อายสมาอาจริโยเมพันเตโหหิ น้องคนเดินอ๋อ
เหี้ยแยกบานเลยครับ
ถนนคนเดิน
โอ้ป่าเล่นโง่หรือเปล่า
วัดหนองโพ
อันนี้มีดหมอด้ามใหญ่ที่เขาลอดกันน่ะหลวงพี่
ไปลองไปลอดดูหน่อย รอยพระพุทธบาทจำลอง
สวัสดีคุณอา
ครับผม รถมีหมอลงอะไรกินนะ
ครับครับอาครับ
แล้วไปกันว่าเลี้ยวขวาเราก็สามรอบ
กี่ กี่รอบอา
รอบสามรอบครับ
แล้วก็ขวามานี่
อ่า
แล้วไป
ลงไหนฮะลง
ไปข้างหลังด้วยป่ะ
น้อยจองแล้วลงบันไดนะครับ
เอาแค่นี้เนาะ
ครับ อธิษฐานให้สิ่งดีๆนะ
ครับ
นี่
จักรนารายณ์ จักรพรรดิแห่งนี้อยู่
อ่านดูนะครับนะความเป็นมามีหมอยังไง หลวงพ่ออะไรผมเก่งมาครับต้องมีหมอนะครับอ่านดูครับ
อ๋อ
อ่านดูหน่อยนะครับนะ
อ๋อนี่ทำฝักด้วยเหรออา
ครับ
ทำฝักแบบพับได้เนาะ
ครับ
เออ
เข้าพรรษาก็ปิดฝักครับนะ
ออกพรรษา
อ๋อ
เข้าพรรษาก็ปิดฝัก
อ๋อ เหมือนเหมือนเหมือนจำศีลน่ะนะ
ออก ครับเดี๋ยวออกพรรษามันจะเปิดครับ เดี๋ยวพระมาปิดเอง
สามรอบหลวงพี่ สามรอบ
เลี้ยวขวาไม่นะนั่นแหละ
ครับ
นั่นแหละอ่า อธิษฐานในนั่นสิ่งดีครับ เอาลงได้ลง เลยนะครับ ฮะ ได้ครับ เนี่ยนี่กันนั่งได้ครับไม่นั้น เนี่ยนั่งได้ครับ คือไปนั่งเลยนะนั่งได้ครับ เออแต่พี่แต่แต่พี่แต่มองนั่งได้ครับนะ
พระครูนิ ปุณพัฒนวงศ์ ศิลาแลง ยินอ๋อ จดพลังจะ นะ
วันนี้รัตนามาด้วย
อ่า
แต่องค์หนองโพไม่ได้เอามาเอาแต่องค์หนองหลวงเมื่อกี้มา
ครับ อ๋อ
อันนี้ประกวดแล้วนะหลวงพี่
อ๋ออุ้ย
อันนี้เนื้อเนื้อไอ
เป๊ะเลยนะ
เนื้อตะกั่ว ลูกปืน
ใช่ เทียบเทียบเทียบ
เนื้อตะกั่วสนิมลูกปืน
เอาแต่ตรงนี้มันขาว ผู้ใหญ่บ้านเขากลัวมันเซาะใต้ล่าง ไอ้ล้นถนนเขาไม่กลัวกลัวเซาะใต้ล่างเพราะว่า เพราะตรงที่ขาดขาดเก่า สองสามที่เนี่ย แรกมันลงไปเยอะแล้วเหลือสองสองพันหนึ่งสองพันเจ็ดอีกก็แปลก ทางนู้นน่ะนะ นั่นแต่ทางนี้ทางตรงว่าเราเนี่ยมันสูง
น้ำ แม่น้ำเจ้าพระยา
แค่นี้ บ้านพี่เปียกนั่น
เต็มแล้วมั้ง
เต็มเลย แต่สองวันเองแค่ว่าเข่าแล้วมันบนบ้าน
อือหือ
นี่นี่ปล่อยสองพันเท่าไหร่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเมื่อไหร่พี่เนี่ย
เมื่อวานก็วันนี้น่ะเหรอ
เหรอ
อือหือ
จ้ะ
อ๋อเมื่อวานกับวันนี้
เมื่อวานกับวันนี้เนี่ยเพราะว่าฝนตกในในบ้านพี่นุชท่วมกันหมดเลย ไอ้น้ำฝนมั่งน้ำซึมมั่ง ข้างบ้านพี่นะน่ะ
มาสำรวจน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้โหท่วมสูงมาก <coughs> ท่วมสูงแล้ว ท่วมสูง
ถ้ามันเปิดสองพันเจ็ดอย่างเงี้ยพอทน
อ๋อ
ถ้ามันเกินก็น่าจะสามพัน
โอ้
แย่สามพันแย่
โห ถึงนี่ตรงนี้นะ
ครับ
โอ้โห
นี่สองสองสองพันเจ็ดเลยเนี่ย
เอามันเจ็บ แม่น้ำในเจ้าพระยาเปิด สองพันเจ็ด มันก็พอจะเอิดล้นมา อือหือ